แฮมแฮม test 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผมแอทลิตปิโซเหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะอยู่กับการ์ด Magic the Gathering อีกต่อไปนะครับ ก็ยังอยู่กับการ์ดนี้อยู่ วันนี้ก็จะมาเปิดแป๊บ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  Nightmare Bundle เปิดการ์ดชุดDuskmourn House of Horror เป็น Nightmare Bundle เป็น bundle ที่แบบชุดพิเศษนะต่างกับชุดอื่น ก็จะเป็นการ์ดแบบซีรีส์แบบผีๆนะ ชุดนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะเปิดเลยกันครับ ก็สิ่งที่จะได้ก็ตามปกหลังเนี่ย มีลูกเต๋าเรืองแสงได้มี Play Booster 6 ซอง มีซองอมาต The Collector Booster ให้2ซอง ก็จะมีลุ้นการ์ดพิเศษมั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวแกะดูอีกทีอ่ะนี่หน้าปกกล่องแล้วจะวิบวับวิบวับผีโผล่มาได้ แกะเลยแกะเลยแกะเลยอ่ะ พักไว้ก่อน ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ กล่องมาก่อน นี่เป็นแผ่น เก็บกลับไปเป็นทีวีต่อได้ แล้วก็เหมือนจะเป็นโปสเตอร์3ซองไม่ขอเปิดกันเพราะว่าเขาเปิดให้ดูกันหมดแล้วมั้งแต่ละช่อง เราเพิ่งจะมาเปิดเนี่ยลูกเต๋าโอ้เอาใหม่เอาใหม่3น้อยไป7 7ก็น้อย1เลยโหโอเคดวงกากแล้วไม่เอาละไม่เอาละไฮไลท์ก็คือกล่องนี้ของดูไอ้กล่องนี้ครับดีไซน์มาเหมือนแบบขาวๆขาวๆดูเหมือนแบบกล่องแบบดีไซน์ให้เหมือนกับกล่องมันจากสีดำลอกเป็นขอบขาวๆแต่จริงๆคือมันเป็นกล่องใหม่เอี่ยมนะครับเปิดละเดี๋ยวเริ่มจากซองขาวนี่เลยโอ้แรงโอ้ให้อย่างละ4ใบเลย ฟอยตัวอาร์ตเต็มแล้วเนี่ย ก็แผ่นมีกินเมนเฟสสอนเล่นคร่าวๆนี่ไม่มีอะไร เก็บไว้ก่อน แล้วก็มี collector แล้วก็การ์ด Nightmare Bundle Seal Product Not for Resale จะ resale not resale ไม่ถ้าเกิดการ์ดแพงก็ขายได้แหละ แล้วก็ Play Booster 6 เดี๋ยวเราจะเอาไงดี เปิดใบนี้ก่อนเนาะ เอานะปึ๊บ promo S ฮู S ฮัมเนาะ ขออภัยนะ <laughs> ไม่ถูก <laughs> ดูกระจ้อยร่อยเหลือเกินใบนี้โซเคอรี่ ต่อไปก็ แป เป็น promo แบบ โปสเตอร์เมื่อกี้เอามา ทำเป็นรูปแบบการ์ดก็ แปลกแนวดี <laughs> มีอธิบาย เอฟเฟกต์ตรงนี้ บอกค่าลายตรงนี้สวยดีครับ จบแล้ว นี่ก็มาเปิด Play Booster มีอะไรมาเนี่ยโหแถมการ์ดแบบ ไว้ใช้งานใช่ไหม ปล่อยไปก่อน Common แบบenchantment แบบ room การ์ด room แล้วก็ uncom rare ละ วิกตอร์วากาวอฟ เซเนเชียล ไม่สามารถรู้ได้ว่ามีราคาไหมเดี๋ยวค่อยไปเช็ค ต่อไปก็ rare แล้วก็ foil common แล้วก็ไปที่แบบ 2 2 ปึ๊บ เห็นอะไรแวบๆ <laughs> โอ้ผีมากวิเซียนคาว กลิ่นการ์ดใหม่นี่หอมมากเลย กลิ่นแรงเข้าจมูกเลยไอคอม Key to the house ต่อไปก็ R เขียวออกเขียว Omnivorous Flytrap ก็แรง Common foil 2 3 insert การ์ดเป็น art card ออกสักที 41/54 ทวายวา The Plumberer การ์ด Loom สองช่อง Multicolor Inquisitive Glimmer อ้ออีกแล้ว Mythic ไม่ออกเลย Land foil แล้วก็เป็นฟอยล์ ครึ่งทางแล้ว จบไปแล้วครึ่งทาง ต่อไป2 4นี่ก็52 S2 อาจจะแบบ promo เลยที่ได้ นี่ก็ Loom อีกแล้ว บูใบเดิม โอ้ Mythic ไม่ออกเลย Mythic เฮส เชดเดอร์เชดเดอร์ แล้วก็ land แล้วฟอยล์ธรรมดา ดูท่าน่าจะเกลือนะ คนเราก็ต้องกินเกลือเป็นประจำนะเพื่อสุขภาพไอโอดีนมีประโยชน์ แต่ไอโอดีนมากไปก็ไม่ไหว Loom อีกแล้ว สีดำ นี่ก็ Loom ตอนนี้เป็น Loom แดง ผีออกผีออกผีสองสี M อ๋อออกจนได้นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว เป็น Loom Spoil แล้วเรา Doll Maker Shop กับโคเซเลเล่นแกลลี่ ผี วางไว้ก่อนเละเทะเละเทะ M สองใบติดเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โหค่าไรเยอะมาก Legendary Enchantment Meat Hook Method 2 Sacrifice a Creature ไว้ที่หลังแล้วกัน Land แล้วก็ Foil Artifact Creature Token Land ไปซองสุดท้ายของ Play Booster ที่49 Fear My Authority ลูมเขียว Uncommon Insidious Insidious Fungus ดูน่าสนใจนะค่าแรกแค่หนึ่ง Loom สีขาว ก็ rare Enchantment Land เวกอวอร์ด rare ก็ land Foil Enchantment โอเค จบแล้วสำหรับ Play Booster ต่อไปก็จะเป็น Collector Duskmourn House of Horror Collector Booster 2ซอง มา ซองแรก ซอง Collector เหนียวจริงจัง ต้องเรียน ระดับใหม่ไหมเนี่ยไม่ต้องไหม ฟอยทั้งนั้น Loom foil สีฟ้า ก็ land ต่อไปก็จะเป็น rare ฟินิช กล้องสั่นเลย ปึ๊บ ปึ๊บ rare อุ้ย spoil เลย โคนา Rescue Beastie อันนี้อะไร rare เหรอ Sadistic Shell Game Sorcery แล้วก็ rare Enduring Curiosity Enchant Creature Cat Glimmer ความสามารถแฟลชด้วยนะ แล้วก็เป็น land Hardwood Word M มาต่อไปเป็น M ปึ๊บ ดีเปล่าวะเนี่ย Nico Light of Hope Light of Hope Legendary Creature Human Wizard โอ้เอาไปเล่นใน Commander ได้สินะ สวยดี สวยดี แล้วก็ token Glimmer Horror ซองที่สองซองสุดท้าย Loom Get out Land Pace War of Blade M Aminatou เวลส์ ไม่ใช่อ่านว่าอะไรวะเวเอียเพียเซอร์ สามสการ์ดสามสี Legendary Creature Human Wizard ขาวฟ้าดำ โอ้ใบที่001เลย ต่อไปก็ M อุ้ย M ออกเยอะ M ออกเยอะคุ้มคุ้มชุดนี้ปึ๊บ Overlord of the Belmont อุ้ย Overlord ดำ Enchantment Creature Avatar Horror ต่อไป Doomsday Escu Creator Theater หรืออะไรวะ <laughs> อะไร1 2 3โอ้โห6 6ดำเลย6สว่าง ใบสุดท้ายป่ะต่อไป Curse Recording บันทึกคำสาป Artifact หมดละหมดละหมดละ Base Token Manifest ก็จบไปแล้วครับ กับการเปิด <coughs> การ์ด Magic the Gathering Duskmourn House of Horror เป็นเขาเรียกอะไรชุด bundle แบบพิเศษนะลืมละหาแล้วกดไม่เจอ <laughs> ก็เดี๋ยวมาสรุป ไปเลย ไม่ต้องแยกอะไรทั้งนั้นแหละ ในชุดPlay Booster เนี่ยได้ เดี๋ยวนะมันหายไปใบหนึ่งได้อะไรกี่ใบ1 2 3 4 4ใบไม่รู้หลงเผลอวางไปตรงนี้ป่ะเดี๋ยวนี้ไป ฟอย ฉันหลงลืมเหรอ เดี๋ยวนะเหมือนจะผิดพลาดเอา rare ไปปนกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเอา rare ไปปนจริงๆด้วย ถูก เดี๋ยว ปัดออกไป rare 5ใบ rare 5ใบนะ booster แล้วก็ M 2ใบ ใบแรก โอเค ใบสอง ครบแล้ว ไม่ไป ต่อไปก็นี่เลย สองซองกับ collector rare 1 rare 2 M 1 M ใบที่2 rare ใบที่3 M ใบที่3 rare ใบที่4 rare ใบที่5 6แล้วก็7เดี๋ยวนะไม่เห็นใช่ไหม เลื่อนให้อึ๊บ นี่ไง10ใบ ก็เดี๋ยวก็ไปเช็คราคาดูว่าแต่ละใบเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะแปะราคาไว้ให้ก็ได้เท่าที่เห็นเนี่ยครับ อ๋อเดี๋ยวไปสรุป นี่ใบ promo ด้วย ใบ promo ก็ ขอจบคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับใครถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะไม่พลาดการติดตามจากช่องผมก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ